สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ
มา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 ปลูกต้นไม้ยะหนิง
ตอนนี้ ไม่ไปปลูกต้นไม้ว่าสั้น
โอ้นี่ผมใส่แรงงานสว
โอ้ยว่าสั้น เอ้า <laughs> โอ้ยชิดนะคะ
นะครับผม
ใช้แรงงานสวเด้อบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
นะครับผมตอนนี้ก็สามสาวสว
อ้าว
บอกให้คอยแน่
เอาสาวเพิ่นย่านดอกไม้บ่
อันเด็กกันครับเอกกันเด็กครับผมมุมนั้นอีกเด็ก
ชิดชิด
อันนี้บอก
ครับผม
ชิดเจ้าย่านเจ้าย่านดอกไม้บ่งาม
ครับผม
เจ้าเลยเอาสวมาปลูกแม่นบ่ผู้หญิง
แมนต้องเอาสวมาปลูกครับผมเพราะว่าสวอาจจะมือเย็นนะครับผม
ดอกไม้จะสิงาม โอ้ยแม่น
แล้วก็อีเบฮันนี่นะครับผมผู้ดูแลเราต้องมาปลูกเองนะ
อ
แม่น
ก็
ืม
ทุกมื้อนี้ก็ได้เพิ่นนี่แหละครับผมมาหัวน้ำต้นไม้ให้
แม่น
อ๋อ
เวลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อใหญ่พ่นเราก็มาเบิ่งให้ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงแต่ว่ามื้อนี้เราบ่คือบ่หดต้นไม้บ่มื้อนี้
อ๋อ บ่แล้ว
ฝนตก ฮะเจ้าคือบ่หดน้ำต้นไม้มื้อนี้
ก็บอกว่าตั้งแต่เด็กผู้เจ้ายังบ่ตื่น
เจ้าอย่าบอกฝนตกเบิดมื้อ
<laughs>
ฝนตกตั้งเมื่อคืนนี่อันห้าทุ่มบุญเนาะ
อ่าตอนนี้แม่ถินนะคะ เปลี่ยนกันขุดนะคะ ตอนนี้แม่ถินจะเป็นคนขุดนะคะ
อันนี้ก็มี
อืม
แม่ถินนะครับผมกับฝากให้กำลังใจสวน้ำเลยด้วยครับผมเนาะแม่ถินแล้วกับอ่าย่าหนิงนะครับย่าหนิงเอียงก่อน
จ้า จ้า กกตูม
โอ้ย่าหนิงกกตูม
กกตูม
อื
อ่าแล้วก็ป้าบุญถินกกตูมเหมือนกันป่ะครับ
ม ยังกกอกอยู่เลยป่ะนี่
แม่ ว่าสิไปเปลี่ยนอยู่
แล้วอันนี้เดี๋ยวสีอะไร
อ่า
เปลี่ยนบ่เป็น
เนี่ยสีจำปาดงบ่
อืมนาลุงพล
โอ้
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ฮันนี่นะลุงพ้นโอ้นะครับผม แต่ว่าฮันนี่สีกกอกคือเก่า
อ่า เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เดี๋ยวแม่ถิน อ่าขุดแล้ว
ตอนนี้ใช้แรงงานสวนะครับผมเนาะ
อืม
ตอนนี้มันยังแข็งอยู่
แต่ไม่เป็นไรสวเต็มใจมาปลูกช่วย เพราะ
โอ้
หน้าดิน
ว่ากลัวของกลัวชิดจะไม่ได้ดอกไม้ที่สวยถ้าชิดปลูกเองกลัวมันจะไม่โตเร็ว
ครับผม โอ้ก็วางสั่นละ
<laughs> อืม
ก็ยังประกาศปลูกหยังยันปลูกแล้วมันตายเอาน้ำ
หน้าดินอันนี้มันแข็ง
อืม
เต็มแล้วน้ำก็เต็มไว้ทำไม
อ่า เต็มไว้นั่นแล้ว อ้าว
ปลูกต้นไม้ที่จะเอาสามคลิปผมบอก
สอง
น้อยอยากได้เท่าไหร่ก็เอาแล้วนะ
เนาะ มันบ่มีเนาะ
ทำงานตามหน้าที่
มันไม่มีคลิปเนาะเราก็มาปลูกช่วย แล้วก็เราก็ทำคลิปไปด้วยเอ้ย นี่ไม่งั้นชิดปลูกคนเดียวเดี๋ยวมันจะดอกไม้จะไม่โต
ปลูกคนเดียวได้คลิปผู้เดียวแล้วครับผม
เนาะได้คลิปผู้เดียว
แม่น
ดอกไม้ก็ดอกไม้ก็จักสิงามบ่งามละเด้อ
จักแล้ว ก็แล้วแต่ตายก็ซื้อมาให้ตัว
<laughs>
ตายก็จะโทษมันปานนี่แล้วครับผม
บ่มาปลูกเนาะ
เออเพิ่นบ่แม่นเพิ่นบ่มาหดตัวนั้นเลย
โอ้โห
เจ้าย้อนเจ้าย้อนเจ้าว่ะเดียว
มันมีน้ำมันมาเป็นอย่างนี้เนาะ
ปานนี่นะกำอีกแล้วปานนี่
เอาลองเยอะๆลองพื้นเยอะๆเอาลงก็ไปอีกอัน ฝุ่นดำน่ะ
ลงไปเยอะแล้วปูนตั้งหลาย
ผมซื้อมาหลายอยู่เด้ครับผม
ใช่
บ่
ใส่ผมหลายๆแหน่เห็นว่า
ใช่
นึกว่าอัน
กันเลย
มันบ่เป็นหยัง
โอ้ยต้นอันนั้นบ่ใส่หลายก็ได้หักมันหลาย
อันนี้มันบ่เป็นหยัง อันนี้นะเพราะว่าดินมันเป็นดินหินแห่มันต้องใช้ เออ นั่นแหละใช้ลงไปเลย มันไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรบ่ใส่เยอะ
เออ มันไม่ใช่เคมี
ใส่มันมันมาได้นั่นมันเป็นปุ๋ยได้ครับผมใส่ไปหลายๆเลย
นึกว่ามันสิเข้ม
ใช่
บ่เข้มครับบ่เข้มบ่เข้ม
นั่นแหละ เออพอควัดลงไปแบบนี้
โอ้บ้านอาชิตปลูกต้นไม้
โอ้ยใส่สวครับใส่แรงงานสวครับปลูกต้นไม้ครับผม
โอ้ใช่โลดใช่โลด
ไปทางพุ่นบ่อันนี้มัน
ครับผมแมนแมน
เออไปทางพุ้นละให้มันช่วยไหมพี่
เรื่อยไปเนาะ
นั่นอันนั้นเจ้าคืออวยไปทั้งคุณบ่
ค่อยสิเอา
ต้องหัวหน้าเจ้าผู้ใดผู้ปลูกผู้
เจ้า
นี่บอก
หัวหน้าผู้หดผู้ละ
คืออวยไปทั้งคุณ
ฮะ
โอ้ยยังมาเสียมันเป็นซุ่มเนาะ
โอ้ พี่มาก็เป็นบอกโอ้
โอ้
พอดีอยู่ในบ้านได้ยินเสียง
มากก็บ่เป็นแล้ว
โอ
อะไรเนาะ
เนาะ
้ย
มันปลูกแล้ว
ก็เลยออกมาดูอุ้ยชิดไปซื้อต้นไม้ที่ไหนสวยจัง
ควัดไหม ควัดไหม
ต้นอะไรครับไอ
ฮะ
อนุวัฒน์พันไม้เหรอพี่
โอ้ทำไมซื้อไม่ซื้อมาฝากบ้างน่ะ
อ้าวเอ็นก็อยากจะได้มั่งทำไมไม่
อ้าว
บอส
บอก
ดูดาวเรืองขึ้นแล้วเรืองรองเลย
ได้แล้วนะคะไปตรงโน้นเราก็จะเลื่อยขึ้นไป
โอ้
เออ
เบิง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  ทางนี้เจ้าสิเลื่อยแม่งไหนบาทดิ
โอ้มีต้น
ฮะ
โค้งมา
มะม่วงน้ำโอ้ย
ไม่จะว่ามันโค้งได้มันก็โค้งมา
ใช้ต้นมะม่วง
นั่นน่ะ
โค้งไปโค้งมาได้อยู่
ไม่ใช่
เอ้า
ดอก
ไปเลย
ไม่ได้ไปปลูกใหม่
ต้นอะไรอ่ะ
ไอ้
โอ้ย
กระดังงา
เอาเหรอ
ไปดิแถวนี้มันก็สิง่ายสิขึ้นเบิดอ่ะนะ
เอ้าคอยนึกว่าจะเจ้าปลูกต้นมะม่วงเลย
บอตอนนี้มันหันไปคุณ
บอมันหันไปพุ่นมันก็สิเลื่อยไปพุ่นได้ไหมทีเอ้ย
อื มหากิจกรรมให้ส
คอยว่า
อันนี้แม่เจ้าเสียคอยใจเลื่อยมันเลื่อยเขาหากันแหม
วทำ
นั่นแหละ
เออ
ป้าฮันนี่เพิ่นคิดว่าสิให้มันเลื่อยไปพุ่น
โอ
ก็เลยป้ลูกไปพุ่นมาซั่น
ปวดโพดว่าเจ้าเนาะเดี๋ยว
นี่
มันเลื่อยไปคนละทางเลยมั้
ให้มันเลื่อยไปเฮือนเขาแน่ไม่ได้บ่
นี่ เดี๋ยว เขาบอกว่า
บ่ได้ครับ
มีแต่บ้านผู้หญิงที่ปลูกดอกไม้
เออ บ้านผู้ชายมาปลูก
บ้านผู้ชาย
เอาเขาก็รักสวยรักงามคือกันแหละเนาะ
ดอกไม้ เอ
เออเนาะ
ถ้า
อ
ถ้าจากได้เมียก็ยังได้ได้จากได้เมียงามเนาะเฮ้อ
โ
เออ
ก็เลยให้สวเพิ่นมาปลูกให้
น
เออเออ
อืมต้องอาศัยสวนี่แหละครับผม
อืม
เออวันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะฝนตกแล้ว
รถคือเก่าละปานนี่โดนคือเก่าถ้าบ่รถนี่สิให้ได้เจ้า
ปีนมาปีนมาบ่แมน
เออ
มันมาทางนี้เนาะ
บ่แมนปีน ใช
ครับผม่
ถูกต้องเอามาบอบอเอาอีกสักหน่อย
โอ
เออนั่นนะครับผม้
โอเคแบบนี้ถูกแล้ว
เอ้ยปลูกแล้วสวยเลยอ่ะ
ถูกแล้ว
อืม
เมื่อกี้ไปจับบิ๊กของข่อยไปเจ้า
<laughs> จำผิดเหรอ
โอ้เกินไป
ปิดหน้ามันจะสิมาดูสิ
เฮ็ดไปทั่วป่านี่นี่กัน
ว่าจะให้มันลอยไปบ้านไอ้คุณ
ค่อยค่อยเห็นเขาก็จนจากหัวไปบิดต้นไม้ก็เป็น
จับต้นไม้บิ๊กเซยวะเนี่ยต้นไม้หัวตะปลูกกับคนละเงินเจ้าอะ
ไปแล้วมันสิขึ้นมัน
มาอันนี้ดอกยังอ่ะ นี่ดอกเขาเรียกดอกอะไรนี่
อ้าว
อันนี้เรียกปานบุรี
เออ ปะฮะปานบุรี
ครับผมอันนี้เรียก
เอออันนี้ล่ะ
เอ่อมังกรคาบแก้ว
แล้วไอ้
โอ้
โอ
อันนี้ไม้เลื้อยไม้
้
แก้วไปใช้
เลื้อย อันนั้นกระดังงาก็ไม้เลื้อย
โอ้อันนี้มันมาอย่างนี้เลยบ่ชิด
บอกค่อยๆเด้อ
ครับผมไม้เลื่อยครับผม
อ๋อ
ไม่เรื่อยเด้สิเรื่อยไปเรื่อยๆเด้
โอ้มันจะอ๋อเป็นเลื่อยเนาะ
อืม
อ่า
บอกวงไหน
อันนี้คนนี้บอก
แถวแถวนี่แม่แถวข้างในนี่
เอา อ่ะนะยายนี่แกไม่มีเสียงนะเอฟซี
ตามบุรีแถวข้างในน่ะตรงกับต้นนี่แหละตรงกับต้นไส้นี่แหละ
นะ ตรงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ยินเสียงยายฮันนี่เนาะ
เว้นเว้นเว้นช่องเอาหกต้นมันมีหกต้น
อืม
เอาเอาซื้อต้นไส้นี่แหละเราผมสิบ่ให้มันสูงอะนะเสียมันสูงประมาณหน้าอกเอง
ในกล้องไว้เนี่ย
ออกข่อย
เออเออ
ตัดไว้
นี่บอกนี่บอก
ครับผม
แม่นบอกมันมี
ปลูกแถวนี่แหละหกต้นนี่
มันมีหกบ่หรือสอง
อืม
หกต้นหกต้น
มีหกมีหก
ชิดปลูกเป็นเรียงอย่างนี้เลยบ่
แม่นครับผม
เออมันจะสวยเลยปลูกเรียงเออ
อืม
ก็ปลูกริมน้ำเจ้า
อืมอืม
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ เอาเต็นท์นะคะ ไปส่งให้หมดนะคะ ยังเหลือเต็นท์อยู่ นะคะ ยังส่งไม่หมดนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ทำด้วย ท่ามกลางฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ก็จะเก็บเต็นท์นะคะ ค่ะ ช่วยกันเก็บเต็นท์นะคะ ยังไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกตอนเช้านะคะ รอให้ฝนหยุดฝนก็ไม่หยุดนะคะ ก็เลย เก็บนะคะ ถึงฝนไม่หยุดก็เก็บกันเลยนะคะ ทีมผู้หญิงนะคะ สวนะคะ ก็กวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ที่หน้าองค์ปู่นะคะ แล้วก็ทีมผู้ชายนะคะ ก็จะเก็บเต็นท์ที่ เหลือนะคะ ส่งนะคะ นี่นะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี ก็ยังมีมาเที่ยวนะคะ ฝนตก ฝนตก
มานี่ ตั้งแล้วบอก
ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ นี่คืออะไรค่ะ ตอนนี้คือนี่คือห่มผ้าให้หมาน้อยนะคะ หมาน้อย ชื่ออะไรมั่งนะแม่ดา ชื่อน้องอะไร
กีตาร์ปากแปร
โอ้
แล้วก็อะไรอีกนะแอน
สี่ตัวห้าตัวทั้งแม่ใช่ไหมนี่ดูสินี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูก่อน มีกี่ตัว
เยลลี่
อืมอืมอืม
เยลลี่
โอ้ยข่อยกับพ่อจักซื้ออุ้ย นี่ค่ะ ทุกคน
ต้ากีต้า
โอ้ อุ่นมากเลย
มีพิซซ่าด้ว่ย
นี <laughs> อุ่นมากเลย อุ้ยไหนไหนตัวนี้ไปไหน
กีตาร์เยลลี่ปากเป๋แล้วอะไรอีก
ยีต้า อะไรอุ้ย
พิซซ่าเยลลี่บอกไป
ยียีต้าเย็น
กีตาร์เยลลี่ปากเป๋แล้วก็อะไรอีกคนหนึ่ง
กีต้าเยลลี่ปากแปร
กีต้า
ก็มีอีกตัวหนึง
เยลลี่ปากแปร
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนึงอะไร
บ่หูแล้ว
มาเว้ยวสาน
สุเทพขึ้นไลฟ์อีกแล้วนี่สุเทพนะ
ดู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 น้องหมาห่มผ้าให้น้องหมาก่อนนะคะ
ขึ้นไลฟ์ดูแล้วนี่ ตอนนี้
น้องหมาหนาวนะคะเอา
อะไรอยู่ใส่
อุ้ยนี่
ไม่ถ้าเราอยู่บ้านเราก็
ห้องเขาอยู่ใส่
นี่
นั่งไลฟ์ได้
นี่
อืม
ห้องอยู่ใส่
นี่ห่มผ้าให้น้องหมา
บ้านพักที่จอดอยู่
อุ้ยหนาวไหมหนาวไหม
เราเรามีเลย
ว้ายหนาวไหม นี
เราก็ไปไหว้มาไห่ว้แล้วเมื่อกี้นี้เราก็ขึ้นไลฟ์ไปแป๊บเดียวแล้วก็เราก็มามานี่แล้วก็เราก็เมืองขึ้นไลฟ์อีก
น่ารักจังเลย เขาหนาวนะคะ ก็ห่มผ้าให้นะคะ
เดี๋ยว
โอ
บอกว่าว่าจะไปนั่งไลฟ์อยู่ในบ้าน
้
อืมคนดูคนดูอ่ะสองพัน
โอ้โห
สองพันสอง
อืม
โอ้โห อุ่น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 โอ้ยเนาะ แหม คนมาอยู่ด้วยก็ต้องมาอยู่ด้วยคน
ไม่ได้แล้วหนาว
หนาวใช่ไหม
หนาววันนี้หนาวเนี่ย
อ่ะนี่น้องแอร์ก็หนาวแห้ง
หนาวแห้งเลยนะนะ
แล้วตอนอันนั้น
อืม
ดูท่าหนาวแห้ง
ไม่ได้เลยได้เท่านี้นะ
อืม
ท่าหนาวแห้งก็ใส่วอร์มแล้วก็หนวดอุ้ยคุย
ได้เท่าเจ็ดร้อยหลุมนะแต่ตอนชุ่มถ่ายก่อนๆไม่เห็นเลยล่ะ
ข้าง
นู่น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 
ฮะอะไร
นู่นอะไรเปรี้ยวดูเปรี้ยว
ป้าไอเปรี้ยวก็ขี่รถล่องเลย
ดูดู
นี่หนาวแห้งเขาให้ข้างเส้นไงกับกับกับอะไร
ดูยืนเหมือนกับหุ่นเลยน่ะ
เออก็ใช่
โอ้โห
ตอนนี้หนาวค่ะ ก็ชุมนุมกันอยู่ที่
อืม
ศาลาเศรษฐีนี่แหละ เพราะว่ามันหนาว อยู่ศาลาเศรษฐีก็เป็นเศรษฐีกับใครแน่นะเฮ้ย
อืมสาธุ
เดี๋ยวก็จะได้เป็นเศรษฐีแล้วย่าหนิง
สาธุวะท่าน
เพราะเราอยู่ที่ศาลาธิดาเศรษฐี
<laughs> นั่งศาลาเศรษฐีทั้งวัน เนาะ
อืม
อยู่ทุกวันเลยศาลาเศรษฐีนี่ก็เป็นศาลาเป็นเศรษฐีก็ดีเด้
อืม
ปลูกดอกไม้บ้านแอดชิดยังไม่ได้ลงเลย
โอ้โหเมื่อไหร่จะลง
ลงแหม
พรุ่งนี้ค่อยลงก็ดีอยู่นะแอนนะ
กองค่อยน่ะสามวันที่ผ่านไป
อ๋อ โอ้ ชนิดที่
ไม่เป็นไรให้หนูให้ให้หนูลงก่อน
เอออ้าวเจ้าหมาน้อยอุ่นเจ้าหมาน้อยอุ่นเจ้าหมาน้อยอุ่น
ช่องเล็กลงก่อน ให้ช่องเล็กลงก่อน
เจ้าหมาน้อยอุ่นโอ้ยอุ่นจังเลยดูสิคะนอนอุ่น เอ
มากันนี่แต่ไม่ได้ลงนะกันก็มาไล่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 ลงนี่นะยัก
๊ อ้าว มานอนที่นี่ แล้วทีนี้ห่มผ้าให้อุ่นเลยตัวนั้นไม่เห็นหัวเลยนี่
ยักอันเลยเดี๋ยวมันยากเลยก็ไล่ลงไปเลย
ไอตัวนี้ไม่เห็นหัวเลย อ้าว นี่
ขยะขยะจากร้านค้า
โอ้หนูนาขยันจังเลย หนูนาขนขยะขยันจังเลยหนูนา
มันไม่ขยันนะแต่เห็ดแล้วบ่แล้วมันก็บ่ได้แล้วนะ
นี่ค่ะ
มันต้องเก็บให้มันแล้วเนาะ
รอให้คนมันอยู่สะก่อน
หนาวหนาวกัน นะคะอ้าว
เย็น
อ้าวตอนนี้น้องอุ่นน้องอุ่น
เออห้าพันสามหนึ่ง
อันนี้แรกเขาเอามาแล้วก็กิน
อุ้ย ตอนนี้น้องอุ่นน้องอุ่นนอนหมานอนนอนห่มผ้าอุ่น ฝนตกเขาก็อุ่น
เห็นป่ะ กันคิดหัวข้อไม่ได้กันก็ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่เป็นนางไว้เลย
นี่ตอนที่อุ่นตอนที่อุ่น
ทำเยอะๆมัน
อ่า
ช่องเราโดนทุ่มเงิน
โอ้โหถ่ายไปถูก
เอาค่อยถือรองเท้า
มันไม่สวย
ค่อยถ่ายไป
ไม่ได้ไม่ได
อันนั้นนี่จะค่อยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
้เอาใหม่เอาใหม่